สวัสดีครับ ผมชื่อช่อง ด.ช.นรัตถพล เกื้อเม่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.16 เดี๋ยวผมจะให้ดูแมปของผม แมปใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นแมปใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอนะครับ ก็วันนี้ผมจะบอกผู้ชมว่าผมมีรีสอร์ทใหม่แล้วนะครับ ผู้ชมจะต้องตะลึงหรือบางคนจะหัวเราะนะครับ ว่ารีสอร์ทมันสนุกอย่างไรนะครับ ผู้ชมว่าใครจะกล้าไปไหมนะ รีสอร์ทของผม เพราะผมก็ลงหมด ประตูก็แล้ว เฟอร์นิเจอร์ก็แล้ว โอเค ไปดูกัน โอเค เปิดตัวมาแล้ว วันนี้นะครับ เป็นสระน้ำใหญ่นะครับ เป็นสระน้ำอเมซอน โอ้โห นี่นะครับ รีสอร์ทของผมนะครับ สวยไหมล่ะ หรือตลกค้างมากนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ มันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นี่นะครับ ผมก็จะเขียนว่ารีสอร์ทอย่างเดียวนะครับ มันเป็นตัวย่อนะครับ นี่นะครับ นี่ <laughs> โอ้โห อันนี้เพื่อนผมทำให้นะครับ ขอบใจด้วยนะครับ รีสอร์ทดีๆ นะครับ โอ้โห เป็นหน้าตลกนะครับ อันนี้คือบ้านผีสิงนะครับ จะเป็นรถไฟผีสิง เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนะครับ อันนี้นะครับเป็นโลกของผมนะครับ นี่คือผมนะครับ ก็จะมีการใส่แมสด้วยนะครับ ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ ก็จะมีหมดต้นไม้ด้วยนะครับ เสียงรถขออภัยด้วยนะครับ นี่คือธนาคารนะครับ จะเปิดประตูนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เปิดประตูนะครับ ก็เหมือนเราจะมาเอาเงินอะไรนะครับ ถ้ามีเกิดการขโมย เอ้า ขโมยอย่างไรล่ะ รหัสเพียบ ประตูเปิดไม่ได้ รหัสเพียบนะครับ ก็มันก็จะมีสวิตช์ไฟปิดเปิดด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแอร์ มีกล้องวงจรด้วยนะครับ เผื่อใครมานั่งรอก็มาดูทีวีก่อนนะครับ ประตูนี้ก็เปิดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ผู้ชมดูนะครับ ว่าการเข้าจะเป็นอย่างไร แต่ต้องกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะก่อนนะครับ ลาไปนะครับ สำหรับรีสอร์ทหรือว่าใช้ได้ดีนะครับ ผมขอลาก่อนนะครับ เป็นเมืองที่ว่าโยยี่มากนะครับ นี่ครับสวนสัตว์ โอเค ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย